ใจประสงค์สร้าง กลางดงกะว่าท่ง ใจขี้คร้าน กลางบ้านกะว่าดง สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรี ในช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวกคือเก่าคือเดิม ในวันที่ 3 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ใน EP นี้สิมากล่าวถึงอนาคตของราชินีผักขะแยง สู่ราชินีลูกทุ่งหมอลำ แม่นหยังคนเมืองศรีหือช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก จึงได้ยกย่องเอาอีหล่าน้อยเป็นราชินีผักขะแยง นั่นก็หมายความว่าเป็นนักร้อง ศิลปิน ลูกทุ่งหมอลำ ลูกชาวไร่ชาวนา เกิดจากดิน เกิดจากโคลนตม เกิดจากความมุมานะ จากการดิ้นรน จากดินสู่ดาว ส่องสกาวแสงอยู่บนท้องฟ้า ให้แสงเจิดจ้าไปทั่วประเทศและนอกประเทศ นี่คือยกให้เป็นราชินีผักขะแยง ที่ส่องแสงหรือส่งกลิ่นขจรกระจายไปทั่วสารทิศนั่นเอง สมกับที่เป็นศิลปินมหาชนโดยแท้ สังเกตมื้อคืนเนาะพี่น้อง อยู่ตลาดเสริมสุขแม่นบ่ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งยังบ่ทันได้ขึ้นเช็คซาวด์ ยังบ่ทันได้มาฮอดเวที ก็จะเห็นศิลปินตลกเพิ่นก็ไปเว้า ไปจา ไปพบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำด้านหน้าเวที จนเกือบสิฮอดเวลาทำการแสดงของทางศิลปินหมอลำ ณ ห้วงเวลานั้น อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้เดินทางมาถึง แล้วก้าวย่างขึ้นไปเทิงเวที ความเปลี่ยนแปลงหน้าเวทีเฮาเห็นได้ชัด จากที่บ่มีคนมายืนอยู่หน้าเวทีปานใด พอได้เห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก้าวย่างขึ้นมาบนเวทีแค่นั้นล่ะ คนลุกแตกหึ่มมาดังภาพที่ผมเอามาลง ทางแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอเอาดึงภาพเพิ่นมาประกอบการเว้าการจาใน EP นี้ก็แล้วกัน สมกับว่าได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนโดยแท้ มื้อวานนี้อีหล่าน้อยก็ไปอัดเสียงเพลงแก้ผู้เป็นพ่อ ก็คือเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง สำหรับเพลงเพลงนี้มันสิแฮงเกินต้าน คือจั่งเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยบ่ มันก็ขึ้นอยู่กับมิตรรักแฟนเพลง แฟนคลับ FC หมู่เฮาเจ้าข้อย เป็นแฮงซอยแฮงผลักดัน สำหรับการที่อีหล่าน้อยสิได้รางวัล 1 ชั่วโมงติดหนึ่งมาแรงนะ ได้ตกลงกับผู้เป็นพ่อว่าถ้า 1 ชั่วโมงหนึ่งมาแฮง ได้เคิ่งแสน หรือ 50,000 ตอนนี้เป็นข้อตกลง ข้อตกลงข้อนี้สำคัญจั่งใดพี่น้อง สำคัญว่า ทดสอบความฮักความแพงนำส่วนหนึ่งจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สำหรับเพลงที่สิปล่อยออกมา ในอนาคตข้างหน้านี่ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง เป็นสไตล์เป็นเวอร์ชั่นแม่ญิง คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนร้อง นำมาร้องแก้ผู้เป็นพ่อ เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความฮักด้วยความแพงต่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่ก็เป็นแฮงส่งแฮงผลักดันแฮงหนึ่งสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ร่วมด้วยช่วยกัน ถึงแม้สิบ่ได้หนึ่งมาแฮงภายใน 1 ชั่วโมง แต่มันก็เป็นหนึ่งกำลังเชียร์กำลังใจให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้เข้าไปชม เข้าไปเบิ่ง เพราะหยัง สิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดมา หรือมันเกิดขึ้นกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่ มันมาโดยบ่ได้คาดหมายไว้ มาเหนือความคาดหมายเนี่ย ตามที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งความหวังไว้แค่ มาทำมาหากินร้องเพลงเพื่อเลี้ยงครอบครัวแค่นั้น แต่ ณ ปัจจุบันอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานา จนก้าวมาสู่ระดับประเทศ มุ่งสู่นอกประเทศหรือระดับโลก เอิ้นว่าติดกระแสโลกเลย เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายสำหรับศิลปินตัวน้อยๆ ผู้หนึ่ง ลูกชาวไร่ชาวนา เกิดมาจากพืชผักโคลนตมอย่างดอกผักขะแยง คือผมยกขึ้นมานี่ล่ะ เพราะฉะนั้น กลิ่นหรือต้นผักขะแยงเอง เฮาเอามาเฮ็ดอ่อม เฮ็ดแกง เฮ็ดต้ม เฮ็ดได้หลากหลายสารพัด อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกะเข้าไปแทรกซ้อนอยู่ ณ หลากหลายวงการเช่นเดียวกัน วงการแฟชั่น วงการบันเทิง วงการบ่ว่าสิเป็นเทรนด์ต่างๆ นี่คือความเป็นศิลปิน อนาคตราชินีลูกทุ่งหมอลำโดยแท้ EP นี้ฝากตอนไว้สำหรับพ่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแต่เพียงส่ำนี้ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก อยู่ดีมีสุข สมบูรณ์พูนสุข พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม